เจอกันอีกแล้วครับรถไฟนะครับวันนี้เรามาเที่ยวห้างเซ็นทรัลเวสเกตนะครับซื้อของครบ500 บาทในโซนพลาซ่านะครับเราก็เก็บใบเสร็จไว้ให้ พี่ที่เขา เป็นคนขับรถไฟวิ่งไปเข้าห้องน้ำแล้วมั้งน่ะ <laughs> เห็นวิ่งไปเมื่อกี้นี้สงสัยวิ่งไปเข้าห้องน้ำนั่นแหละนะเราก็มาจองแต่เป็นรถไฟทรงสั้นๆนะเป็นไงตื่นเต้นไหม ไม่ตื่นแล้วอยากจะกลับบ้านแล้วใช่ไหมเนี่ยเอาหน้า500 บาทเราซื้อมาแล้วครบแล้วอันนี้เรามานั่งรถไฟเป็นไงบ้างชอบป่ะเอ้ ไอ้เจ้าตัวนี้นี่ จ้องจะนั่งอยู่นั่นแหละอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ว่า
นี่คือมานั่งตรงนี้ไหมคะ
เขาจะไปไกลกว่าที่เดอะมอลล์งามวงวานหรือเปล่านะเพราะเราก็ขึ้นมาแล้วนะดูนะคนรอนเต็มเลย นี่นะครับรถไฟจะเป็นแบบนี้รถไฟโทมัส อันนี้เป็นโบกี้สั้นๆนะครับมีแค่4โบกี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสถานีรถไฟของเขานะ ซื้อของครบ500 บาทนะครับ แต่เมื่อกี้มาดูแล้วเนี่ย เดินมาหยิบ <laughs> เดินมาหยิบบัตรคิวไม่เห็นต้องโชว์สลิปเลยนะครับก็สามารถนั่งได้นี่คือเวลานะครับ รถไฟออกลองดูซิ นี่มีกิ้งกลางกิ้งกลาง มาดูภายในที่ ว่าจะเหมือนกับรถไฟที่เรา นั่งกันที่ เดอะมอลล์งามวงวานหรือเปล่านะ อ๋อ เป็นอย่างนี้นะ ยาวไหมยาวไหม ด้านหลังเปิดประทุนเลยนะเนี่ย นี่ไง เก็บหมดหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ไปแล้วนะครับแน่จับเวลาสิว่าระยะทางจะไกล
ไม่เกิน
พอๆกันกับ ที่เดอะมอลล์งามวงวานหรือเปล่านะ
นะ
ไปด้วยกันนะครับ เพื่อนๆเดินทางไปกับพวกเรากันนะ สบายไหม <laughs> โอ้ยกลิ่นกาแฟหอมหอม
กินกาแฟ
ไอ้ใส่หน้ากากไว้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เย็นก็ตาม
<laughs> นี่ร้านรวงต่างๆนะ ร้านขายเสื้อผ้า อ๋อรถก็ไปช้าๆนะไม่ได้เร็วมาก
แต่ทำไมมันเร็วอ่ะ
หรอ
ก็เดี๋ยวก่อนสิคะเพราะคนมันเยอะ
โอ้โหนี่คนเดียวเลยนะ ดูเขานั่งดูเขานั่ง <laughs>
อันนี้คือเด็กชาย
นี่ร้านขายกาแฟเขากลิ่นหอมหอมเนี่ยหันไปมองเป็นสตาร์บัคอ๋อ วันนี้คนมาเที่ยวห้างเยอะ
ห้าง
อันนั้นเป็น Great Wall Motor นะครับ โชว์รูมรถแห่งแรกเลยมาโชว์รถในห้าง เดี๋ยวสงสัยคงตามมาอีกเยอะเลย หัวขบวนหัวขบวนไปแล้ว ถึงก็ใช่ไม่ถึงก็ใช่ รถไฟจะไป
นี่ดูเมซอน
อันนี้รถไฟจะไปโคราชตดดังป้าถึงราชบุรี ตดอีกทีถึงที่ไหน ฮะ
ถึงบ้านมีคุณ
ครับผม
อืม
เจอสาวเจอสาวเจอสาวเอ้ยจิ๊กกือจิ๊กกือ โอ้เสื้อสไปเดอร์แมนทั้งนั้นเลยนี่ดูสิ โอ้โหมีคุณ
เยอะเลย
เสื้อสไปเดอร์แมนทั้งนั้นเลยเนี่ยลดราคาด้วย buy one get two อ่ะ ซื้อหนึ่งแถมสองอ่ะ โอ้โห มาดูไหมเนี่ยมาดูไหม
อ่ะแม่จะถ่ายรูปมีคุณบ้าง คุณครับ จะได้ถ่ายกับพี่กินนี่ เมื่อกี้ยังไม่ได้มาเดินแถวนี้เลย เนี่ยปลาร้านรองเท้าอันนั้นที่ปันชอบ เนี่ยยี่ห้อเนี้ยที่สีม่วงๆอ่ะแม่ก็อยากได้ ต้องหาเวลาไฟขาวก็เอามือออกแล้วก็ถ่ายคืนตอนไฟขาว ต้องตอนไฟขาว นี่คุณครับ ตรงสว่างสว่างอ่ะหน้ามันจะสวยปันปันหดนะ หน หน แล้วถอดหน้ากากทีแป๊บนึง เออดี
อีเกียแล้ว
ยิ้ม เดี๋ยวกันนะมันขาวไปหน่อย กัน
มีคุณไม่ไปเหรอถ่ายเซลฟี่กับเขา
ปั๊บ
ไปสิ3คนเลย
คุณทำให้เขา ไม่
อันนี้เขาเจอสาวเขาเจอสาว เฮ้ยเจ๊กุ้ย
นี่คนเอาหน้ากากออกไปแม่แป๊บนึงแม่จะถ่ายรูปนี่คนมาแล้วเอาหน้ากากออกแป๊บนึงแม่จะถ่าย
หน้ากากออกแป๊บนึง
เอาออกอย่างดีๆสิครับหนูชอบทำอย่างเงี้ยโอเคอ่ะ
โอ้โห
เขาคิดว่าเขาหน้าตาดี หนูคิดว่าหนูหล่อมากเลยเหรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหน้าหนูดำ ข้างนอกฝนไม่ตกนะ
วันนี้นี่ก็ถือว่าเยอะนะ
ไปนะ
5 นาทีละถ้าเป็นเดอะมอลล์ แป๊บเดียวหมดละ
เงิน อีกกันครับ1 2 3อย่าเอามือออกไปนะจะไปติดอะไรนะ เบอร์หนึ่งคืออะไร อ๋อเหรอแม่แล้วนะ ไปเบอร์หนึ่ง มีคุณอย่าเอามือออกไปนะจะไปโดนลวดโดนอะไร เอามือเข้ามา
โอ้ตรงนี้เป็นส่วนที่แคบมาก
ใช่ อย่าเอามือออกไปนะครับ
โหนี่คนมาเดินเยอะเลย
นี่ไงเมื่อกี้เรานั่งกันตรงนี้
ใช่ ตรงนี้เป็นทางลงไปลงรถ ไปลานรถของเรา เราจอดรถอยู่ข้างล่าง จอดแล้วนี่ยังไม่เสร็จนะ โอ้ยังอีกไกลเลยเนี่ยเนาะ
อีกครึ่งทาง
โอ้เพราะที่นี่เขาเป็นห้างที่ใหญ่มาก
หมีเห็นหมียักษ์ หมียักษ์ ครั้งที่แล้วมันไม่มีหลังคาไงอันนี้ดู
เราดูผมบ๊ายบายดิ มาดูนักดนตรีเล่น
มีนักดนตรีเล่น
อุ้ยคนนี้ทำ music อะ
อุ้ยทำไมมีแต่คนซื้ออันนั้นจังเลยอ่ะน้อยอะไรน่ะ
ทำ music กันเนี่ยเหรอเนี่ย โอ้ ดูท่านั่งของเขา
ทำมิวสิก
หรือง่วง
จริงๆเราง่วง
ใช่กินอิ่มแล้ว
แล้ว
โหดูสิ
เฮ้ยร้านนี้
น่ากินจัง
เนี่ยตัวบุฟเฟ่ต์อุ้ยปันผล
อะไรเนี่ย
ซูชิ
อ๋อซูชิบุฟเฟ่เหรอ
10 ฟรี
อ๋อ 10 ฟรีหนึ่ง
1 ซูชิ อันนี้มอสเบอร์เกอร์ เคยเห็นแล้วก็อยากกินขนมอยากกินชาไข่มุก
น่ากินไปหมด
อันนี้ค่ะ
โอ้โห นี่พาทัวร์ชั้นล่างเลยนะ ชั้นอะไรชั้น G ใช่ไหมของเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ พนักงานเขาเป็นมิตรดี จอดส่งหนึ่งคน ลงไปแล้วครับ ลงไปกินไก่
อ๋อตรงนี้มีดาริควีนด้วย
<laughs> ใช่ ว่างละ ไปนั่งข้างหลังดีกว่าไหม <laughs> ไม่ทันไม่ทัน โหนี่8 นาทีแล้วนะเนี่ยรู้ป่ะ
นาน
มีคนชวนที่ไปไหมคะ <laughs> ไปไหมคะ
ที่ด้านหน้าฝนหยุดแล้ว
ฝนจะตกแล้ว เมื่อสักครู่นี่ฝนตกหนักเลย
ฝนหมดแล้ว
สุดๆไปเลย
อันนี้โจรสลัดเรายังไม่เคยกินเลย
หนูสลับที่กันเตี่ยหนูมานั่งนี่มาเขากำลังง่วง
น่ากินจัง
<laughs> ไหนอุ้ยร้านเค้กนั้น สวยนี่ เค้กตุ๊กตา
ไม่ได้เหรออะไรนะ
นี่ของโปรดมีคุณ
ได้ชั้นเดียว
ทุเรียน
อืม
ทุเรียนมาให้หนูนะ ซื้อหน่อยทุเรียน
ตรงนี้ฝูงชน
เนี่ย
เยอะมากๆ <laughs> ตรงบริเวณนี้คนเยอะมากๆ มาในโซนร้านทองแล้วครับโอ้โห
นี่แหละเนี่ยตรงนี้เลย
เหลืองอลามมาก
ที่เด็กหญิงเพชรนิสายืนรอผู้ปกครองมารับ
<laughs>
เนี่ยหน้าร้านนี้แหละ อ๋อบางกอกโกง ที่เด็กหญิงเพชรนิสายืนรอ
ทุกคนเหรอ
ใช่
อืม โอ
เด็กหญิงเพชรนิสายืนอยู่แถวนี้แหละ
้
นี่แหละคือเด็กหญิงวีที่สอง นี่แหละ
หนูจะจับแขนเตี่ยเพราะว่าเดี๋ยวกล้องสั่น นี่ตุ๊กตา
มันไม่ขยับ
เนี่ยน่ารัก
มันไม่ขยับ
ก็มันแค่ ไกลนะเนี่ยเพราะว่ามันกว้างมากไงใช่มันกว้างมาก
ไกลไกล คุ้มอ่ะ <laughs> คนต้องหลบทางให้เรา เพราะเราคือรถไฟโทมัส
ใกล้แล้วจะจบแล้วทำไมอ่ะ เนี่ยจบแล้ว
ใกล้แล้วเนี่ยใกล้แล้วเนี่ย อ๋อ
จบแล้ว
จริงเหรอ เรายังไม่เห็นเลย โอ
อี้กนิดนึง
เอาละครับตอนนี้ ความสุขของเรา จะละลายเหมือนไอติมที่เรากินเมื่อเช้าแล้วนะ <laughs> ใกล้ละลายแล้วนะปาน
แล้ว
เมื่อเช้าเรากินไอติมเซเว่นไปนะครับ แล้วเราถ่ายวิดีโอ short ด้วยนะ
โอ้ my god
เราถ่ายวิดีโอ short ทุกครั้งนะครับที่เราไปเที่ยว เมื่อเช้าปั๊บเดียวเองมีคนดูต้อง 1,000 นะ1,000 วิวเลยนะ
ใช่แล้ว
ใกล้แล้ว ความสนุก ละลายหมดไปแล้วนะ โอ
จะใกล้ละลายแล้ว
้ใช่ ละลายหมดแล้วล่ะ เพราะว่าข้างหน้าก็เป็นสถานีละอ่ะเอาละครับฝากคลิปด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับช่องปันคุณทีวีด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปต่อไปนั้นเราจะไปห้างไหนเราจะได้นั่งรถไฟเหมือนอย่างนี้กันหรือเปล่า
จบแล้ว
ติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับนี่ร้านนี้ขายตุ๊กตาน่ารักเลยโอ้ <laughs> ไปละบ๊ายบายมีคุณครับบ๊ายบายครับ ไม่สนใจ เจอสาวแล้วไม่สนใจ <laughs> ไป ระวังทิ่มตาพี่โทมัสนั้นน่ะได้หาเลยนะ <laughs> ทิ่มตาได้หาเลย